ตำรวจไซเบอร์เปิดปฏิบัติการฟ้าสางนครพิงค์บุกตรวจค้นจับกุมแหล่งจำหน่ายอาวุธปืนทางออนไลน์ที่จังหวัดเชียงใหม่ 5 จุด ยึดของกลางได้จำนวนมาก ตำรวจไซเบอร์กองกำกับการ 4 กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 4 เปิดปฏิบัติการฟ้าสางนครพิงค์นำกำลังบุกเข้าตรวจค้น จับกุมแหล่งจำหน่ายอาวุธปืนเถื่อนและเครื่องกระสุนในพื้นที่อำเภอสันกำแพง อำเภอดอยสะเก็ดและอำเภอสันทราย รวมทั้งคอนโดมิเนียมกลางเมืองเชียงใหม่ ที่ใช้เป็นแหล่งผลิตอาวุธปืนพร้อมกัน 5 จุด จับกุมผู้ต้องหาได้ 3 ราย พร้อมของกลางอาวุธปืนจำนวน 11 กระบอก กระสุนปืนจำนวน 800 นัด เพื่อกวาดล้างอาชญากรรมก่อนเทศกาลสงกรานต์ซึ่งพฤติกรรมของผู้ต้องหาได้มีการประกาศขายอาวุธปืนทางออนไลน์ค่ะ เมื่อมีลูกค้าสั่งซื้อก็จะจัดส่งไปให้กับลูกค้าทางโลจิสติก มีทั้งประชาชนทั่วไปและกลุ่มวัยรุ่น ซึ่งมีทั้งอาวุธปืนที่ดัดแปลงไทยประดิษฐ์ขึ้นมาเอง พร้อมอุปกรณ์ในการทำหรือรับซื้ออาวุธปืนนำมาดัดแปลงตกแต่งขาย
พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าสอท.เปิดเผยว่ามีการประกาศขายอาวุธปืนทางออนไลน์และมีแหล่งขายส่งจากจังหวัดเชียงใหม่ไปให้กับลูกค้าในกรุงเทพและต่างจังหวัดนะครับจึงวางแผนสืบสวนจับกุมและก็ขยายผลเครือข่ายต่อไปซึ่งผลการกวาดล้างจับกุมอาชญากรรมทั่วประเทศจับกุมอาวุธปืนได้75รายและคดีอาชญากรรมทางออนไลน์ทั้งเว็บการพนันหรือความผิดต่างๆได้อีกจำนวน 495 รายนะครับ